สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nature's Life กับเรื่องราวดีๆ อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาฟังเรื่องราวของบุคคลผู้หนึ่งที่เปลี่ยนโลกใบนี้ ด้วยเพียงไอเดียและความกล้าที่จะคิดต่าง เขาคือคนที่อยู่เบื้องหลัง iPhone iPad MacBook เขาคือคนที่เชื่อว่าความเรียบง่ายคือความซับซ้อนอย่างยิ่ง เขาคือ Steve Jobs หลายคนรู้จักเขาในฐานะผู้ก่อตั้ง Apple แต่เบื้องหลังความสำเร็จของเขานั้นเต็มไปด้วยบทเรียน แรงบันดาลใจ และปรัชญาชีวิตที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับประวัติชีวิต ผลงานสำคัญ และแนวคิดที่เปลี่ยนโลกของชายคนนี้ครับ เริ่มจากจุดเริ่มต้น Steve Jobs เกิดในปี หนึ่งเก้าห้าห้า ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาถูกพ่อแม่แท้ๆ ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่ยังเป็นทารก โตมากับครอบครัวธรรมดาธรรมดาที่รักเขา และเปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่สนใจ ตอนอายุประมาณ ยี่สิบ ปี เขากับเพื่อนสนิทชื่อว่าสตีฟ วอซนีแอกได้เริ่มต้นบริษัทคอมพิวเตอร์ ชื่อว่า Apple จากโรงกระดาษที่บ้าน ด้วยความหลงใหลในเทคโนโลยี และความเชื่อว่าคอมพิวเตอร์ควรอยู่ในมือของทุกคน ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ พวกเขาเปิดตัว Macintosh คอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่มีกราฟิกและเมาส์ มันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีใหม่ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดของผู้คนทั่วโลก แต่ไม่นาน จ็อบส์กลับถูกบีบให้ออกจากบริษัทที่เขาร่วมก่อตั้งเอง ลองจินตนาการดูครับ คุณสร้างบริษัทขึ้นมา แต่วันหนึ่งคุณถูกไล่ออกจากบริษัทของตัวเอง แต่เขาไม่ยอมแพ้ครับ หลังจากนั้นเขาก่อตั้งบริษัทใหม่ชื่อว่า Next และซื้อกิจการของ Pixar ที่ตอนนั้นยังไม่มีชื่อเสียงอะไรเลย แต่วันนี้ Pixar กลายเป็นสตูดิโอแอนิเมชันระดับโลก ให้กำเนิดภาพยนตร์อย่าง Toy Story Finding Nemo Up ในที่สุด Apple ซื้อ Next กลับมา และ Jobs ได้กลับมานั่งเป็น ซี อี โอ อีกครั้ง พร้อมเปิดตัวสิ่งที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล iPod iPhone iPad ไม่ได้เป็นแค่สินค้าที่ขายดี แต่เป็นนวัตกรรมที่กำหนดวัฒนธรรมใหม่ของโลก ลองคิดดูครับ ก่อนปี สองพันเจ็ด ไม่มีใครคิดว่าสมาร์ทโฟนจะรวมกล้อง อินเทอร์เน็ต เพลง และแอป ไว้ในเครื่องเดียว แต่เขาทำให้มันเกิดขึ้น และที่น่าทึ่งที่สุดคือ เบื้องหลังทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากเทคโนโลยีอย่างเดียวครับ แต่มาจากวิธีคิดของจ็อบส์ครับ เขาเชื่อในความงามของการออกแบบ เขาเชื่อว่าความเรียบง่ายคือสุดยอดของความซับซ้อน เขาเชื่อว่าคนที่บ้าพอที่จะคิดว่าตัวเองเปลี่ยนโลกได้ คือคนที่เปลี่ยนโลกจริง ๆ ในปี สองพันห้า Steve Jobs ได้กล่าวสุนทรพจน์ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจมาถึงทุกวันนี้ เขาพูดว่า "Your time is limited, so don't waste it living someone else's life." เวลาของคุณมีจำกัด อย่าเสียมันไปกับการใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น และประโยคที่กลายเป็นตำนาน "Stay hungry, stay foolish." จงกระหายอยู่เสมอ จงโง่เขลาอยู่เสมอ ในปี สองพันสิบเอ็ด เขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับอ่อน แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่แค่บริษัทมูลค่าล้านล้านดอลลาร์ แต่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผู้คนกล้าคิดต่าง กล้าสร้างสิ่งใหม่ และเชื่อว่าความฝันสามารถเปลี่ยนโลกได้ ขอบคุณที่รับฟังครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวของ Steve Jobs อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อฟังแรงบันดาลใจดีๆ อีกมากมาย ผมขอฝากไว้ว่า สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การคิดต่าง แต่คือการกล้าลงมือทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ